สวัสดีจ้าพี่น้อง มาพบกับน้องบีพาอ้วนมื้อนี้ ฝนตกพี่น้อง แฮง ทั้งลมพุ้นน่ะ อุ้ย สาดเปียกหมด หม่องนี้มันบ่ได้มีหยังแอ้มพี่น้อง มันก็เลยเปียกสาดเข้ามาพุ้นน่ะ รั่วหมดเลย ฝนแฮง ฝนแฮง มันลม อันนี้ก็เอากระคูมาตรงไว้ พุ้นน่ะ ลม ทั้งลมทั้งฝน โอ้ย ถืกโทรศัพท์น้องบี มึงแม่แล้วหนาว ห่มสิ้น ไฟกัน แฮงข้างหม้อ อันนี้พี่น้อง แฮงลมมา หม้อบวดมัน ต้มมัน เอาต้มมัน ตกแฮงครับ พุ้นน่ะ แม่นอีหลีพี่น้อง พยากรณ์อากาศเพิ่นเนาะ เพิ่นว่าวันที่ 1 ที่ 2 ฮอดที่ 4 นึกว่ามันสิบ่มีภาคอีสาน นึกว่าสิบ่มีจังหวัดน้องบีกะเข้าเต็มๆ อุ้ย ลมพุ้นน่ะ ทั้งลมทั้งฝนพี่น้อง ลมแฮง มันพื้นเปียกหมดเลย เพราะว่าหม่องหั้นมันนั่นบ่มีมันแนวบังแหมพี่น้อง มันก็เลยสาดเข้ามาทางนั้น สาดเข้ามาหลังบ้านน้องบี ก็แนวฮอง แล้วก็คู่กับแข้ง ฮองเอา อันนั้นแน่จักหน่อย จื้นเลยมื้อนี้ เนาะ เก็บบรรยากาศมาฝากพี่น้อง ลม ลม พายุฝนเข้า พายุ พายุ ถ้ามันบ่ลมกะสิอันนั้นแน่จักหน่อยกะสิบ่สาดดอก อันนี้มันลมมันก็เลยสาดเข้ามา เปียกหมดเลย เปียกหมดเลย เดิ่นหลังบ้านน้องบี พื้นแฮงแตกที่สุดพี่น้อง จื้น ถ้ามันบ่ลมมันก็บ่สาดเข้ามา นี่มันลม พอลมมันก็ตกรินของมันจั่งซี้ มันก็บ่เปียกดอกข้างใน นี่แล้วต้มมัน เนาะ เก็บภาพบรรยากาศฝนตกมาฝากพี่ฝากน้อง มื้อนี้ฝนตกเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามทุกๆคลิปให้น้องบีนำเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปที่น้องบีอัพลงไป ใผอยากได้ปลาแห้งปลาส้มไส้กรอกหมูแจ่วบองเนื้อหมูเนื้องัวกะสั่งกับน้องบีมาได้เด้อพี่น้องเด้อ ก็ยังมีคือเก่าคือเดิม เดี๋ยวน้องบีจะเอาไปส่งให้พี่ให้น้องคือเก่า ฝนตกพุ้นนะ ขาวฟ้าหมดเลยเด้อนั่น บ่แม่นอีหยังเด้อนั่น ฝน เปียกหมดเนาะ ขอบพระคุณหลายๆพี่น้องสำหรับมื้อนี้ ฝากไว้นำเนาะ ไปก่อน แล้วก็สวัสดีจ้าพี่น้อง